น้อยนะน้อยเลยเอาเลยนี่สองตัวน้อยตัวหนึ่งแต่แล้วก็มันมันก็เอาไปโลดนี่นี่
อะไรดีวะเนี่ย
มันก็เป็นแต่ว่าสองตัวเราจะเอา
เก้าศูนย์หนึ่ง
อ่าเก้าศูนย์
พระอาจารย์ว่าอะไรนะมาถึงวันนี้น่ะ มาถึง
ท่านบอกว่าจะเอาเชือกสามเส้นมารวมกันอะไรเนี่ยแหละครับ ผมได้ยินแว่วๆมาเมื่อกี้
เส้นเดียวยังสามตัวตรงๆ
ใช่
อันนี้จะสามเส้น
ใช่ครับ เนี่ยท่านเตรียมไว้แล้วครับ
แต่ว่าเสร็จนึงคนว่ามันเอาแล้วมื้อเช้านี่
ใช่ ก็คือว่าอีก ว่าจะรวมกันสามเส้นหรืออะไรประมาณนี้แหละผมก็ไม่รู้เนาะว่าท่านจะเอาแบบไหน
ต้องรอ
ครับ
เอาบัดนี้ขอร่วมกันบัดนี้เล่นมาอันนี้ก็ใส่
เสือกอันอันนี้มาแต่ภาคใต้
สีเจ็ดสีเจ็ดสามผลสาม
ภาคใต้กับศรีสะเกษกับภาคอีสานภาคใต้
ขอสามเจ็ด เด้อ
ก็นี่มันมัดอันคือเขาเป็นก่อใส่กันเลยนะคะ
นี่มัดตัวก็ไปผูกคอตายก็มัดขันมัดคอไว้ตัวผูกไว้เด้อผูกคนตายเด้อ แต่ว่าผู้ใดใจก็มัดข้อตะของมาเอาเรียกเลยออก
โอ้ยกล้าเนาะกู
ออกดีตัวมัดใส่ข้อของ
ซึ่งก็ล่มวือวือมากเป็นตัวอย่างที่
นะ มานิจจาสังขาราปรัมเตสังโฆปัสสโมสุโขนิจจาสังขาราปรัมเตสังโฆอนิจจาสังขาราเตสังโฆปัสสโมสุโข อัตถิลังวัดยังกโยปัตวิงเสติโตอเตมิวะการิงกาลัง เอาให้บอกมาเด้อผู้ตายนี่บอกให้สังคนที่ผูกคอตายปกคอออกน้ำเนาะ ก็ซ้ำถึงเย้ผมเย้สังเด้อบอกอาจารย์เรียนเพิ่งอันลูกขาดไปอยู่นี่วิญญาณไปนี่บอกออกช่องออกยังไงเพิ่นออกเลขไปเป็นตัวเก่าไปเป็นตัวเก่าไปเด้อ เรียนไปเพิ่นมาอยู่นี่ล้มเป็นไพ่มาสรัทังเสนังสพันตุงนรินทังปริตวานุภาโวสัทธารคตุติ นะเมตังนะเมตาปทันตาปิกิตกิตาปริตังพนันตุ ผู้ข้าขออัญเชิญ ดวงวิญญาณให้ลงมาสถิตอยู่ในกันในเทิน
ตัวแรกคือหกศูนย์เก้าศูนย์
บางคนตัวนี้ก็
หกศูนย์เก้าศูนย์
บางคนก็ตีเป็นแต่คนจะดูเจ็ดเนาะแค่ตีตีว่าถ้าดูเป็นเลขหนึ่งตีเป็นเลขหกไปแล้ว
เดี๋ยวถ่ายสรุปถ่ายคลิปเอาเนาะ
เอายางละตัวนะยางละตัวไป
ครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งไปก่อน ตัวที่แรกตัวแรกนะ
ตัวแรกเป็นตัวไหนครับ
ตัวแรกใช่ไหมอ่าตัวแรก
เลขอะไรครับนะ
เลขหกนะ
ตัวเลขเลขหก
อ่าที่สอง นะ พอโต๊ะมั้ง อันนี้เจ็ดเนาะ นี่เจ็ด
ตัวนี้เป็นเจ็ดเหรอครับปู่
อ่าเจ็ด
ตัวแรกเป็นหก
อืม
หกเจ็ดหกเจ็ด
อ่า
หกเจ็ด
เจ็ด
โอ้ตัวเก่าปูเนาะ
ด้านแรน
หกเจ็ด
วิ่ง กลับหัวก็ เป็นเลขของ ตัวตัวนี้เลข ก็เลยกดกระเด็นหักมาก
อ้าวตัวใดล่ะปู
เลขอะไรครับเนี่ย
ว่างใส่กระดาษดิ
นี่ละเก้า ก็นี่จะเป็นศูนย์อะไรได้เนี่ยศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่ง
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 อ่าเก้าศูนย์หนึ่งกับเจ็ดหกเก้าหกเก้าเจ็ดนี่แหละ
ค่ะ
เก้าเจ็ดเก้าหก ตัวนี้กัน ตัวเก้าตัวนี้กัน เห็นมากคือกันตัวนี้คือกัน เป็นกันเบิดเลยเด็ก กันตัวนี้กันเก้าคือกัน
เก้าศูนย์หนึ่ง
อ่าแม่นการันตีเก้าหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดหก
เก้าเจ็ดเจ็ดหก
การันตีแล้ว
อ่าเก้าเจ็ด ตัดไปเลย
ปูสุดท้ายบ่ปู
แม่นของไทยตัวนี้ หนึ่งเจ็ดเป็นแม่นเป็นหนึ่ง สิบเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่ง
สลับอยู่หันเนาะค่ะ
เก้าศูนย์หนึ่ง
แม่นสามตัว ล่าง ล่างสองตัวก็จะเป็นเก้าศูนย์กตีจะตัดสองตัวก็ได้เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ดนี่นะ
ครับ
คนตื่นเป็นเนาะ อืม บัดนี้น้องอยากทราบเนาะ เอาเสียคนดอกก่อนผู้คนบ่ด่ากัน เอาเสียคนดอกปุ๊บ เพิ่นใหญ่คือเก่าเพิ่นอีกปุ๊บมันจะตรงกับตัวนั้นเด้อเบิ่งเด้อ ถ้าตรงกับตัวนั้นคือก็บ่เฮ็ดเด้อบัดนี้คือปล่อยเลยเด้อ
ครับผม
คือสิฮู้จักเลยนะเอาเพิ่นออกแล้ว อ่ะสุดแล้ว
สุดแล้ว
สุดแล้วสุดแล้ว
อันนี้คือเชือกที่งวดที่แล้วแปดหกสามนะครับ
แม่สุดแล้วเด้อ
ตัวไหนครับบัตร
เย็นก่อน
เดี๋ยวปูมันสิบอกดอกตัวใด
เอาตัวนี้บ่ ตัวนี้เนาะ นี่หกมานี่หกหมุนมานี่แปด แปดเจ็ดหก สามตัว
แปด
อืม
แปดเจ็ดหก
เจ็ดหก
แปดเจ็ดหกสามตัว
แปดเจ็ดหกสาม
เขาเรียกล็อกอยู่
แปดเจ็ดหกสามตัว
ตัว
มาเบิ่งเดือนอ่ะแปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหกนะครับ
เจ็ดหกแปดสามตัวพอ
เจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปด
แม่นเราจะได้กลับเอานะเพราะมันเนาะมันพอ
ค่ะหมุนอยู่ในนั้นเลยเนาะค่ะ
หมุนเอาหมุนเอา
แม่นบ่ต้องกลับเอา
คืออันนี้คือเชือก
มันก็ตรงกันนั่นแหละเด็กแต่ว่ามัน มันไกลอะไรทำนี่เด็ก
ครับ
แปดแปดเจ็ดหกบอกปู
แม่นแปดเจ็ดหก นี่นี่หกมาแรกเลยก้อนหักมานี่แปด
สลับไม่หัน
หักมานี่
กันเดียว
อ่า
ปูว่า
คนเดียวกัน
มันก็อยู่ในอันเดียวกันที่เก่าแล้วเนาะ
แปดเจ็ดหก แม่นด้วยกัน
ต้องหมุนเอาให้มันครบ
ซื้อเอาสามตัวนี่เหรอ
ค่ะ
ดูเลขสูตรเข้าไหม
แปดเจ็ดหกนะครับ
ออกวันพฤหัส ต่างเริ่ม
แปดเจ็ดหกหกเจ็ดแปด
เอาเด้อเห็นหลวงปู่ได้เด้อวันนี้ดังรถ ออกพฤหัสข้างขึ้น
ข้างบนนี่จะเป็นเชือกสองเส้นนะครับ ส่วนแปดเจ็ดหกนี่จะเป็นเชือกที่งวดที่แล้วให้แปดหกสามนะครับ
แปดเจ็ดหกเก้าเจ็ดหกก็แล้วแต่ซื้อเอา นะไปซื้อเอา
เจ็ดหกบอกปู
มันเลขตัวเดียวกันเลขหกกับเก้าตัวเดียวกันแหละ คนมาสู้จักว่า ว่าเลขหกกับว่ามันเลขเก้าของพี่นะมันมันบอกว่ามันหลายอย่าง
ค่ะ หกกับเก้าตัวเดียวกัน
แปด เจ็ดหกแปดเจ็ดเก้าแปดนะคะ
มันจะออกวันขางแรมเนาะเลขเนาะหัดเนาะ เข้าดิ คือหัดเนาะ เนาะเข้าไหม
ครับ
เข้าไหม
เขาผู้ดีต้น
นี่
แปดเจ็ด
มันเข้านี่นะ มาขางแรมทางขึ้น เข้านะ
อย่าลืมกลับหัวเด้อเอซี
เข้าอยู่เลย เข้าอยู่
เขาเรียกสูตรบ่ค่ะปู
เลขเข้าเลขสูตรอยู่แปดเจ็ด
เขาตัวไหนครับอาจารย์
ค่ะมีทั้งสามตัว
มันก็เข้าแปดเจ็ดมานี้แต่แปลว่าเก้านี่เป็นหกเนี่ย
แต่อันนี้คันเท่ากลับก็จะเป็นเจ็ดหกแปดเจ็ดเก้าแปด
เนี่ยเก้าศูนย์ก็เข้าอยู่
ครับ
เข้าอยู่
เขียนกันไว้ให้
แต่คนเป็นไงแต่คนคนเป็นคนเลย
เสีย เพราะว่า
ใส่กระดาษไหม นะครับผม
เอาไว้ไม่หันมาทาง
ไม่ได้แล้วครับ
ต้องกลับมาสิ ต้องเจ็บนี่
อาจารย์เดี๋ยวได้ยินจากปากอาจารย์ครับ
เก้าศูนย์เจ็ด
ตัวครับตัวไหนครับอาจารย์น้อยๆครับ
น้อยเก้าศูนย์หนึ่งนี่ละเก้าศูนย์เจ็ดนี่ละ อ่าสามโตเนาะบ่ถ้าเราเน้นๆแล้วก็คือเก้าศูนย์เจ็ด
ครับ
เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ อ่าเท่านั้นแหละ อ่า
ตัวเน้นๆเม็ดเดียวเก้าศูนย์เจ็ด
เอาเลย อ่า
สองตัวเลยครับ
สองตัว
ครับ
เน้นบ่
ครับ
ก็เก้าแปดหกนี่แหละ แปดหกนี่แปดหกหกแปด
แปดหก
แปดหกตัวเน้นๆ
หกแปด แปดหกหรือเก้าหกก็ได้คนที่รับหัวนะ
ครับ
แต่คนที่ไม่รู้เราบอกแปดหกก็ขับเอาเอง
ปูสรุปให้แล้วเนาะค่ะ
แปดหกแปดเก้าแม่นบ่ค่ะปัว
แต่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 ห้องบอกเขามัน
เลขเชือกเนาะค่ะ
ค่ะ กลับหัวเลขหกเป็นเลขเก้า ก็สรุปแล้วปูให้
อืม
งบน้อยสามตัว
อ่าเก้าศูนย์เจ็ด
สองตัวเลยค่ะปู
แปดหก
เอาพิจารณาเบิงเนาะค่ะ
แปดหกแต่ว่าแปดหกนี่หกกับเก้าตัวกันเด้อบอกกันพอ
ค่ะ
หกเก้าตัวกันนะ
ระวังเก้ากับหก
อืมตัวเดียวกัน
เก้าศูนย์เจ็ดหกศูนย์เจ็ด แปดหกแปดเก้าแม่นบ่ค่ะ
อืม
ปูเพิ่นให้ระวังนะคะระวังเลขเก้า
อันนี้นี่เราจะเสียไปแล้วก็แต่นี่อ๋อคนนี้เก่าของเสียเก่า
โอ้ อยู่ในนี้สามารถเอาไป
งานงานได้แบบ
วันที่สามสิบเด้อผู้ใดขอวันที่สามสิบนะคะ วันจันทร์ที่สามสิบ
ก็เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม